สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มาพบกับโฟก KRsmartCar อีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมมีรถเก๋งมาแนะนำนะครับ1คันครับผมมาดูครับผมสุดพิเศษเลยครับคันนี้กับ Honda City 1.5 e:HEV RS ได้เป็นแฮชแบ็ก5ประตูด้วยนะครับผมคันนี้ครับเป็นรถปี 2022 เท่านั้น ออกใหม่ป้ายแดงครับ 900,000 กว่าบาทเลยนะ มาอยู่ที่เราวันนี้ครับผมราคาหายไปแล้วครับ 300,000 กว่าบาท เหลือเพียงครับ 569,000 บาท แต่วันนี้ครับสุดพิเศษเรามีส่วนลดให้เพิ่มเติมให้เลยทันที 20,000 บาทครับ เหลือเพียง 549,000 บาทเท่านั้น นี่เป็นไงครับ ถามว่า e:HEV คืออะไร เป็นระบบไฟฟ้าด้วย แล้วก็มีระบบน้ำมันด้วย นี่สุดพิเศษเลยครับคันนี้ท็อปสุดในรุ่นแล้วนะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันได้เลยครับสำหรับด้านหน้าครับผมก็จะมีเป็นชุดไฟสวยๆนี้นะครับ มาพร้อมกับระบบไฟ daylight คันนี้ RS แท้นะ ก็เดี๋ยวเราให้ดูเครื่องยนต์กันก่อนเลยนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับเดี๋ยวกล้องมาดูตามนี้ใกล้ๆก่อน แต่ว่ารถเนี่ยมันยังไม่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราต้องมีการขัดสีเคลือบเงาเก็บรายละเอียดให้นะครับ คันนี้เป็นรถบ้านซื้อเข้านะครับคุณลูกค้ารถบ้านแท้ๆเลยนะพอดีเจ้าของเขาเปลี่ยนรุ่นไปนะครับ ซื้อมาแล้วก็เบื่อก็เปลี่ยน <laughs> แค่นั้นเองนะครับ
ก็แค่นั้นแหละ
ใช่ มาดูทางด้านเครื่องยนต์กันนะครับ
แค่ภายในเครื่องก็แปลกกว่าชาวบ้านแล้ว
ใช่ปกติแล้วอะ City ตัวใหม่อะมันก็จะเป็นอะไรนะ เครื่องยนต์ 1.0 เทอร์โบใช่ไหม แต่คันนี้ครับ
ใช่
อัปเกรดขึ้นมาเป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะครับผม เทอร์โบมันไม่มีแล้ว แล้วก็จะมีในส่วนของเรื่องเนี่ย ระบบไฟฟ้า ระบบ HEV เข้ามานะครับ เป็น e:HEV นี่ใช้ได้ 2 ระบบนะครับ มีระบบน้ำมันเบนซินกับระบบไฟฟ้า อารมณ์เหมือนไฮบริดมาก่อนนะครับ ที่เป็น Camry Hybrid หรือว่าเป็น Prius พวกเนี้ยนะครับลองมาดูโครงสร้างกันนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีร่องรอยการแกะการถอดนะครับ นี่ตามโครงตามแก้มด้านนงด้านในพวกเนี้ยนะครับผมนี่ซีลกาวเม็ดอาร์คตรงเบ้าซุ้มล้อเบ้าโช้คนะครับผม
ครบ
ไล่ไปดูด้านนี้เลย มันอาจจะดูรกๆหน่อยนะ
อ๋อนี่คือเดิมจากศูนย์เลยนะ
เครื่องยนต์อ่ะ ใช่ครับ นี่ด้านนี้ครับผมไอ้รอยเปื้อนไม่ต้องซีเรียสนะครับ เดี๋ยวเรามีการขัดล้างให้ใหม่อยู่แล้ว
อ๋อและที่สำคัญ
อันนี้
QR code พี่
นี่
ยังอยู่เลยนะ
อันนี้คือบาร์โค้ด
อ๋อบาร์โค้ดบาร์โค้ด
อันนี้คือบาร์โค้ดนะครับ ถ้า QR code มันจะเป็นสี่เหลี่ยม
โอเค
สแกนเข้าอันนี้คือบาร์โค้ด
ก็น่าคิดไปเลย
นะครับ <laughs> โอเคครับ นี่ครับผมเขาก็จะมีอันนี้มาแนะนำให้นะครับ
อ๋อ
อันนี้เป็น QR code
โอเค
<laughs> นี่เป็นไงครับ ข้อมูลการทำลายแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ
อ่า
มันคือแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน <laughs> นี่เป็นไงครับปิดฝาโปร่งก่อน โอเคครับผมมาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างก็ มีพวกชุดแต่งสเกิร์ตพวกนี้นะครับผมก็ได้สีเสริมนี่คือได้เดิมเลยนะ
เดิมครับ
ได้เดิมๆบางๆเลยนะครับดูเองแล้วเป็นที่เรียบร้อย ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กขอบ16เดิมจากศูนย์ครับยางโยโกฮาม่านี่
ครับผม
นะครับ
เท่มากเลยนะ
ใช่ครับผมนี่โดยรวมครับโอเคเลยแล้วก็มีเก็บ detail ต่างๆนะครับ
อ่า
รอบๆคันเลยนี่ครับมือเปิดนี่คือเก็บรายละเอียดมาแล้วเรียบร้อยนะแล้วก็มีปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกให้ในตัวนะครับ นี่สำหรับภายในเนี่ยพวกนี้นะครับนี่คือจะเป็นงานหนังแต่ว่าพวกนี้คือมีการเก็บ detail ตั้งหากมาให้นะครับลองดูกัน ให้ดูความสวยความงามมันก่อนแล้วก็เดี๋ยวแวะตรงนี้ก่อนนิดนึงเพื่อลูกค้าจะได้เห็นนะครับมีพวกการลื่นไถลระบบเตือนการชนจากด้านหน้าแล้วก็พวกการเตือนรอบๆรถพวกนี้นะครับ
อ่า
แล้วก็เรื่องของ โครงสร้างนี่ขอบๆรอบๆลองดูกันได้
แกะเร็วได้ไหมฮะ
นี่ ครับ
สีนี่คือแบบช่ำๆเลยนะ
ใช่ โอเค
อ่า
ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เป็นปุ่มสตาร์ทพวกนั้นก็เดี๋ยวระบบนี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าระบบรถเดี๋ยวนี้มันก็จะผลิตออกมาคล้ายๆกันแล้วนะครับผมไม่ได้แบบมีอะไรที่ยุ่งยากมาก
ใช่
นะครับแล้วก็เรื่องเบาะนะเบาะเนี่ยขอบๆเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็มีตัดเป็นขอบลายฉลุสีออกแดงๆดำๆนะครับแต่ส่วนตรงกลางเนี่ยมันเป็นผ้าธรรมดาตัดกับผ้า Alcantara นะครับ
อาคันทละ
นี่แล้วก็มีแบบดีไซน์คือรอบๆนะบางทีมองอาจจะเหมือนว่าเฮ้ยเบาะมันเปื้อนหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับบางทีมันเป็นผ้า Alcantara พวกนี้มันจะดูมันเปื้อนแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เปื้อน
มันกลับด้านกัน
ใช่ นี่ด้านหลัง
ไม่ได้เปื้อนนะ
เนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ
โหดูเขาใส่พรมมาแล้วนะพี่
ใช่ปูพรมหนังมาแล้วให้รอบคันเลยนะครับมีช่องแอร์ด้านหลังเรียบร้อยแล้วก็มีช่องชาร์จไฟด้านหลังเนี่ยเก็บรายละเอียดทั้งหมดเลยส่วนช่องแอร์นี่เขาแยกช่องเลยนะ
อ้าวขอดูนะ
ช่องซ้ายขวานะครับ
นะครับ
ชัดเจนครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น ดิสเบรก4ล้อนะครับ
เพราะความที่เขาเป็นตัวท็อปเขาเลยได้ดิสเบรก
ใช่ครับผมก็คือท็อปสุดแล้วในรุ่นนะ
อ่า
ครับผมท็อปกว่านี้ก็ไม่มีแล้วเพราะอันนี้มันท็อปที่สุดแล้ว
นะ
นะครับแล้วก็จะเป็นเสาอากาศแบบ Fin Shark นะครับ เนี่ยพวกโลโก้ต่างๆเขาเก็บรายละเอียดหมดเลยนะก็คือขอบๆเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินครับสีน้ำเงินฟ้าๆเพราะว่าพวกระบบไฟฟ้าพวกเนี้ยมันจะเป็นสีนี้เข้ามาข้องเกี่ยวอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เนี่ยโลโก้
อืม
RS นะครับเป็น eHEV นะครับผมไฟท้ายก็เป็น LED สวยๆเลยนะครับกันชนเรียบร้อยนะครับผมส่วนท่อเนี่ยเป็นท่อลอกนะครับมันคือท่อปลอมๆ ท่อจริงๆมันมีอันเดียว <laughs> อยู่ข้างล่าง
อ่าอยู่ข้างล่างด้วย
นะครับ เซนเซอร์มีให้เรียบร้อยนะครับผม
แต่ท่อคันนี้ก็คงไม่ต้องใช้หรอกมั้ง
ใช่ครับ นี่กล้องถอยมีให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายข้างในกันนี่มันก็กว้างพอสมควรนะครับผมเพราะว่าเบาะด้านหน้าเนี่ยมันก็พับลงไปได้อีก
อืม
นะครับแต่ว่าเรา เน้นโครงสร้างเป็นหลักก่อนนะครับนี่เดี๋ยวไล่ดูเม็ดอาร์ครอบๆเลยนะครับ นี่น็อต
โอ้โห
ฝาท้ายนี่เม็ดอาร์คฝาท้ายนะครับให้ดูได้แบบทุกซอกทุกมุมนะครับผม
แดงแดงแบบสะใจสุดๆอะข้างในอะ
ใช่ครับ
คนผลิตนี่แบบโอ้โหเดินหยีตากันในโรงงานอะ
ใช่
แสบเกิน
<laughs> มันแดงซะจนเกินไปนะครับ
ข้างหลังไฮไลท์
ไฮไลท์นะครับนี่โอ้โห
โอ้ย
ชุดปลายยาง
ไม่ใช่นะครับ
<laughs> มีนี่นะครับผมเนี่ยพวก
นี่ แบต
ฐานแบตเตอรี่
อ่ะ
เนี่ยครับผม
แต่ว่าจะอยู่ตรงนี้
เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ แบตเตอรี่นี้เป็นแบตเตอรี่ แรงเคลื่อนไฟฟ้าสูง 173 โวลต์นะครับลิเธียมไอออน
โอ้
ก็คือถ้าเวลา <laughs> แบตมันหมดหรือมันเสียอะไรเงี้ยก็ มันก็นานแหละนะครับอารมณ์เหมือน สมัยนั้นก็ประมาณ10 ปีพวกรถไฮบริดที่ว่าเปลี่ยนแบตเปลี่ยนอะไรพวกเนี้ยนะครับอันนี้ก็ใช้กันแบบยาวๆเลยนะครับ ไปกันต่อครับผม ก็อาจจะไม่ได้แบบว่าลองเอาไปขับไปลองระบบให้ดูนะเพราะว่ามันอันตรายนะครับเราก็รีวิวให้ดูแค่ข้างในก็เดี๋ยว ให้ดูด้านนี้กันไปคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวไปเปิดฝาถังให้ดูพอดีเมื่อกี้นี้ลืมเปิดนะครับ ให้ดูว่าเขาใช้ น้ำมันเชื้อเพลิงอะไรได้บ้างนะครับ เพราะว่าเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยแจ้งให้ทราบแล้วนะครับแล้วก็มาดูระบบน้ำมันกันบ้าง นี่ รองรับ E10 E20 นะครับแก๊สโซฮอล์ E10 E20 แต่ว่า E85 เนี่ยมันไม่ได้รองรับนะแล้วก็ถ้าเป็นน้ำมันเบนซินก็ 91 95 ทั่วไป
อืม
นะครับ
ไร้สารตะกั่วเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าถ้ามีพวกนู่นนี่นั่นมันก็จะพังเร็วพวกชงก็ฉีดพวกนี้มันจะไปก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าแนะนำก็คือใช้ 91 95 ดีกว่านะบางที E10 E20 เนี่ยนานๆไปมัน
ได้ครับ
มีผลในระยะยาวนะครับ
อืม เบาะ สวยนะ
ใช่ครับผมให้ดูได้แบบทุกซอกทุกมุมอ่ะ เดี๋ยวเรามาสุ่มแกะด้านนี้กันดีกว่า
ข้าง
นี่
โอ้โหดูความแดง
ใช่ครับ แล้วก็อย่าลืมนะ mark ตรงนี้ นี่ mark จะเป็นจุดมือที่ว่ามือหุ่นยนต์มันจับนะครับมันก็เลยไม่โดนสีมา
ครับ ใช่ครับ
นี่มันก็จะเป็นจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับบางทีแบบว่ารถถ้าว่า เราเปิดมาดูแล้วเอ้ยทำไมเม็ดอาร์คมันแปลกๆหรือ สีเสือแบบมันเป็นแดงเหมือนกันทั้งหมดเลยแล้วก็เม็ดอาร์คมันแปลกๆเราก็ต้องเอ๊ะไว้นิดนึงนะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดประตูด้านนู้นดูนะครับ
อ่า
มีกล้องด้านข้างเลยนะ
เฮ้ย
นี่มีกล้องด้านนี้ด้วยนะ
เวลาเปิดไฟเลี้ยวเนาะ
ใช่ครับ
เหมือนกับHonda Civic
เหมือน Civic ตัวท็อปสุดอะตัว
ใช่
EL Plus มันก็จะได้นะครับ อ่ะลองดูด้านนี้แผ่นเพจครับผมนี่ ดูได้แบบว่าทุกจุดอะเราไม่มีปกปิดข้อมูลอยู่แล้ว <laughs> นะครับ นี่ครับอ่ะลองดูกัน
สุ่มเปิดอีกแล้ว
คันนี้แบบ เน้นๆเลย
ใช่ครับ
แป๊บหนึ่งนะมันยังใหม่อยู่ <laughs> นะครับ เดี๋ยวลองว่าโอเคแหละนะครับผม แล้วก็มาพูดถึงในเรื่องของระบบความปลอดภัยกันบ้าง
อืม
มันก็จะมีถุงลมนิรภัยที่ตรงเบาะนะ
มีเยอะไหมพี่
ก็เยอะอยู่
อ่าตรงเบาะละหนึ่ง
นะครับ ก็เยอะอยู่ก็คือเบาะเนี่ยมันจะมีเหมือนกันทั้งสองข้าง
ใช่แล้วก็ข้างหน้า
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวข้างหน้าข้างหลังอะไรเดี๋ยวเราอธิบายกันอีกทีหนึ่ง
โอเคนะครับ
นะครับแล้วก็นี่มีลำโพงมาตรงนี้ด้วยนะเก็บรายละเอียดแบบ
อืม
ทุกจุดนะครับผมดีเยี่ยมเลยแล้วก็ RS เนี่ยข้อดีก็คือ ตรงงานหนังเนี่ยก็คือจะปักตะเข็บได้มันจะเป็นสีแดงนะครับ อารมณ์เหมือนถ้าเป็นกระบะแบรนด์หลักก็เหมือนพวก X Series อะไรพวกเนี้ยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ น้องโอมขึ้นด้านหลังนะครับแล้วเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูรายละเอียดข้อมูลกันต่อนะครับผม อ่ะ กุญแจนะครับได้มาครบแบบนี้เลย2ดอกแล้วก็สามารถสตาร์ทเครื่องที่รีโมทได้เลยนะ
ใช่ครับ
เหมือน Honda Civic นะครับ
เขากดอะไรอ่ะ
เนี่ยเครื่องติดแล้วนะ
อ่า อ้าวพี่
ติดแล้วเรียบร้อย
ไหนบอกเป็นไฟฟ้าด้วยไงพี่
ครับ <laughs>
<laughs> ทำไมเครื่องมันถึงติดก่อนนะพี่
ก็คือมันจะมีระบบน้ำมันกับระบบไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็สามารถเลือกโหมดได้นะเราคุยที่เลขไมล์ก่อนเลขไมล์อยู่ที่
อ๋อ
30,000 โลนะครับ 33,000 โล นะครับ
อ่า
พอดีประตูเปิดอยู่นะครับผมเนี่ยมันก็เลือกโหมดได้นะครับผมเนี่ย ว่าเราจะใช้น้ำมันใช้ไฟฟ้าใช้อะไรพวกนี้นะครับผมเลือกโหมดได้เลยนะครับ ประมาณนี้แต่ว่าไฟฟ้าด้วยน้ำมันด้วยนะครับผมก็โดยรวมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็พวกระบบการเตือนต่างๆนะครับ แล้วก็นี่เป็นกล้องด้านข้างพอดีประตูมันเปิดอยู่นะ
นี่ อ่า
มันก็เลยส่องออกไปข้างๆเลยนะครับ นี่เวลาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับช่วยในเรื่องของมุมอับ
นี่เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะ
ใช่ครับผมมันก็จะติดแบบนี้แต่ถ้าไฟเลี้ยวขวามันไม่มีนะเพราะกล้องด้านข้างมีแค่ด้านซ้ายนะครับ
อ่า เผื่อมุมภาพสายตา
ใช่ครับผมจอทัชสกรีนอ๋อมันก็มีโหมดต่างๆเกี่ยวกับเรื่องแอปพลิเคชันก็เชื่อมต่อใส่สายเคเบิล USB พวกนี้ได้เลย
ครับ
นะครับ มีบลูทูธมีอะไรพวกนี้นะครับผมโหมดการตั้งค่าภาษาพวกนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับระบบแอร์ครับ แสดงผลแบบดิจิตอลแต่ว่าเลือกนี่คือเป็นการจูนมือนะครับหรือจะกด auto ก็ได้ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างมีช่องเสียบสายเคเบิลเสียบ USB ช่องชาร์จไฟต่างๆมีให้ครบเลยนะครับ
เกียร์เป็นเกียร์นะครับ
เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเกียร์ออโต้แล้วก็มีโหมด Econ ให้ด้วยนะ
ครับ
เบรกมือไฟฟ้าระบบช่วยเบรก
อืม
นะครับผมแล้วก็ในส่วนเรื่องความปลอดภัยก็จะมีถุงลมนิรภัยที่ตรงเบาะมีที่พวงมาลัยมีที่ฝั่งคอนโซลหน้าแล้วก็มีตรงเสาคู่หน้า
โอ้
นะครับ
ย
เพียบเลยรวมไปถึงตรงเสาคู่หลังอ่ะเดี๋ยวให้น้องโอมแพนกล้องนิดนึง
อ่า
แพน
เอาฝั่งนี้แล้วกัน
<laughs> โอเค
เลือกฝั่งอยู่ครับ มันค่อนข้างที่จะมืดนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ
นะครับผม้
ขออภัยครับมันมืดแต่ว่ามันมี
ใช่ครับก็จะมีเสาคู่หลัง
ครับผม
นะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนเรื่องพวงมาลัยก็จะเป็นระบบ multifunction ข้างหนึ่งนะครับเชื่อมต่อมือถือพูดไมค์รับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยส่วนด้านนี้ก็จะเป็นระบบควบคุมความเร็วนะครับแล้วก็พวกตัวเตือนออกนอกเส้นทางพวกเนี้ยนะครับเวลาแบบจะเปลี่ยนเลนเปลี่ยนอะไรเนี่ยพวงมาลัยมันก็จะ เขินๆเราต้องเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็ตัวเตือนระยะการชนจากด้านหน้าเข้ามา นี่ครับผม โดยรวมก็โอเคออปชั่นเพียบเลยนะครับแล้วก็ค่าหลังคานะครับจะคุมโทนสีดำหมดเลยคันนี้ก็ยังไม่มีร่องรอยการเจิมมานะครับ
มีครับตรงกลางนิดนึง
มีใช่ไหมอ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับแต่ว่าคือเราสปาไปแล้วไง
ใช่ ใช่
ถ้ามองด้านข้างนั่นคือมันไม่เห็นอ๋อพอดีอ๋อต้องมองจากมุมตรงกลาง
อ๋อ ใช่ใช่
นะครับถึงเห็นชัดก็เดี๋ยวจะมีการทำสปาเพิ่มอะไรเพิ่มมันอาจจะจางหรือว่าหายไปในที่สุดนะครับแล้วก็มีกระจกสองหน้าให้สองฝั่งบานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่
ไฟ
โอ้ยหายมาดวงไปเลย ครับเห็นชัดเจน
ไฟของแผนที่
ใช่ครับเห็นชัดเจนแน่นอนแล้วก็มีไฟเพดานตรงนี้ดวงหนึ่งนะครับ
อ่า
มีอะไรเพิ่มเติมไหมอ่ะ
แอร์ด้านหลังก็เย็นนะ
ใช่
ก็คือผมนั่งก็โอเคอ่ะดูคนปรับได้
อุณหภูมิต่ำสุดน่าจะมา17-18 องศาประมาณเนี้ยนะครับ
อ่า
ประมาณนี้
บางคนแบบว่าเอ้ยทำไมแอร์ไม่เย็นเลยข้างหลังแอร์ไม่มา นี่ครับผม
ปรับได้
นะครับผม
ก็คือไม่ต้องรอแอร์จากด้านหน้านะ
อ่า
ปรับแอร์ด้านหลังเองได้เลยนะครับโดยรวมก็โอเคนะออปชั่นอะไรเพียบเลยนะครับ ผ่านแล้วก็มี paddle shift ด้วยนะ
โอ้ยเชื่อผม
ใช่ครับมี paddle shift ด้วยแล้วก็ไฟตานี่คือตั้ง auto ได้นะครับผมหรือจะเปิดเองก็ได้นะครับ
อืม อ่า
ประมาณนี้
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวปิดไว้ก่อน โดยรวมก็มี โหมดต่างๆให้เลือกอีกมากมายนะครับผมลองเข้ามาเลือกมาเล่นดูก่อนได้นะครับหรือมาลองดูรถตัวจริงก่อนได้นะครับของเราก็อยู่ จังหวัดนครปฐมนะครับ KR Smart Car สำนักงานใหญ่ เปิดให้บริการทุกวันนะครับเข้ามาได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไป ปิดกันด้านหน้านะครับแล้วเดี๋ยวแจ้งราคากันอีกทีหนึ่งนะครับ เสียงเครื่องนี่คือสรุปไม่ได้ยิน นะครับ มันก็มีทั้งระบบน้ำมันแล้วก็ระบบไฟฟ้านะครับ ใช้งานกันง่ายๆนะครับผมไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับก็ สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงได้ทุกวันนะครับผมของเรานะครับตั้งอยู่เขตจังหวัดนครปฐมนะครับเส้นถนนมาลัยแมนช่วงหลักกิโลเมตรที่14ครับอยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีครับผมส่วนท่านใดที่สนใจนะครับผมก็ ติดต่อเข้ามาได้ทุกๆช่องทางของ KR Smart Car ครับ แล้วก็สำหรับคันนี้นะจากราคา 569,000 บาทครับเหลือเพียง 549,000 บาทซื้อเงินสดจบได้เลยไม่มีบวกแวตเพิ่มครับส่วนซื้อเงินผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการเหมือนกันนะครับผม ก็ชื่นชอบครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรมาแนะนำหรือว่ามาจัดโปรโมชั่นให้ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ